สวัสดียายต่อย สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เป็นยังไงบักทุเรียนเป็นหมากบ่
เป็นหมากแล้วทุเรียนน่ะ
ใสใสหมากอยู่ทางไหน
ไปเบิ้งไปเบิ้งต้นมันพุ่นแล้ว
ต้นใดเนาะเป็นหมากบ้านนี้โอ้บักม่วงก็ล้นหลายแต่บักม่วงนี่
มองโลนฝนตกของนี่นี่
ปุ๋ยขิงว่าบ่ปุ๋ยหยังนี่
ปุ๋ยชีวภาพ
ปุ๋ยชีวภาพเอามาใส่บักทุเรียนเฮาบ่ครับ
เอามาใส่ยางทุเรียนก็ได้
ใส่ยาง ใส่บักทุเรียนต้นไหนเป็นหมากล่ะนี่ เป็นจักหน่วยเป็นจักหน่วยปีนี้เป็นจักหน่วยเอามาลุ้นด้วยกันครับลุ้นอยู่กับหมอเก่ง Channel ครับ มาชมสวนยายต่อยนะครับต้นทุเรียนจักต้นของเฮาร้อยละบ่ร้อยเศร้าต้นบ่ จักต้นละยายต่อย
โอ้ยมันบ่ทันนี่หรอกมันเป็นแค่ดอกซื่อๆ
บ่ปลูกได้จักต้นละ เอาบักไฟก็มีต้นนี้ล่ะ
ใช่โหลดใช่
คุณน่ะบักไฟใส่ต้นไหนเป็นหมาก จับหมากอยู่บ่
จับหมาสองสามสี่หมาก
สามสี่หมากคุณบ่เอามามาลุ้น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 ต้นไหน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  ต้นไหนต้นไหน ต้นนี้ถ้าเป็นหมากบ่ต้นนี้ โอ้ต้นนี้ตี
ต้นนี้ว่ามันเป็นหมากเลย
ต้นนี้ว่าเป็นหมากสมบ่
บ่ไม่ดอกอยู่มันมันบ่ติดมันโดนมันโดนเบิด
ว้าย บ่ติดตีต้นนี้นะบ่ติดตีเอาไปไปต้นไหนเป็นหมากสนะ
มันโดนถึงบ่
โอ้ มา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  สามปีเนาะยายต่อยเนาะปีที่สามนี่บ่
สามปีแล้วเว้ย
สามปีนี่เนาะต้นนี้ก็บ่จับบ่ต้นนี้ท่านได้ใหญ่เนาะ โอ้เอาต้นใดต้นใดต้นใดจับหมากต้นใด
นี่นี่ต้นข้างหน้า
มันเป็นยางเบิ่งทุกต้นเลยบ่นี่ใครมาลักกะจำได้เบิดเลยบ่ เฮ้ย ต้นทั้งใดต้นทั้งใด
นี่ต้นนี้เป็นหมาก
ต้นนี้ว่าเป็นหมากใส
ต้นนี้ล่ะ
ต้นไหน
ต้นนี้
ใส่มาเบิ่งไกลๆมันดู
ไปเบิ่งโลด
ใส่ใส่ไปสิเบิ่งแหน่
ไปเบิ่งใกล้ๆไปเบิ่ง
เบิ่งไกลๆบ่ใส่เบิ่งดูเบิ่งดูเบิ่งดู โอ้มันมันมันบ่มีแมงบ่มีแมงบ่นี่ สามปีพอดีบ่ยายต่อย
สามสี่สาม
ใสหมากมันอยู่ใส
มัน
โอ้ยพี่ดิ โอ
ดี้มากมัน
หนึ่ง สองมันกำลังออกดอกบ่นี่ สาม ใบอ่อนมันเนาะหรือดอก
โอ้มัน
หนึ่ง สอง
ต้นที่
สาม
มีอีกต้นหนึ่งต้นหนึ่งห้าต้นนั้นหามา
ใส่ต้นไหนมีหมากใส่ ใส่ต้นไหนหาหมากใส่ไปเบิ่งต้นหาหมากเอาย่างไปเบิ่งดูต้นหาหมาก โอ้ยมีคนจองแล้วบ่นี่อ่ะต้นหาหมากไปดูดูต้นหาหมาก
เฮ้ยไผสิไปท่านให้ไผจองเนาะ
มันบ่หล่นดอกนี่มันติดแล้วเด้นี่นะ เบิ่งแน่นี่มันติดแล้ว
จะไปสิมาจองมันจังไหนว่ามันบ่
เฮาคือโยงเสือกไว้ไผโยงเสือกไว้ให้นี่
ผู้เพิ่นมาน่ะเพิ่นโยงให้เพิ่นว่าอย่างนั้น หาผมเมื่ออย่างนั้น
มันต้องโยงไว้บ่
มาเสียนี่
มันสิโยดมันสิหักตีงามมันสิหักบ่
งาโยโยงามหักอยู่สั่น
โอ้ ยายต่อยก็บ่ได้ปลูกห่างมันได้เด้อนี่จักเมตรละนี่ฮะ นี่ หนึ่งสองสามสี่เมตรบ่นี่สี่หรือห้าเมตรหรือปลูกไปตามใจ ปลูกไปตามใจบ่
ถูกไปโพด
เป็นปีหมากปีแรกเนาะต้นใหญ่ๆนั่นบ่เป็นบ่น่ะต้นนั้นบ่เป็นบ่ต้นน่ะนะ โอ้พุ่นนะ
บ่ท่านเป็น
มันจะเป็นติ
บ่ท่านเป็น
ใส่ต้นได้หาหน่วยนะ พี่บ่ต้นนี้บ่มีบ่ต้นนี้บ่จับหมากบ่ แล้วจับใส่เบิ่งดูเบิ่งดูเบิ่งดู หาหน่วยทางใดหาหน่วยทางใด โอ้
คนใหญ่ออดพี่ล่ะ
ใส่ต้นได้หาหน่วยนะ
คนใหญ่เป็นคนใหญ่ออด
ว่าของยายต่อยปลูกข้าวเดียวขึ้นงามอัวซั่วขึ้นแล้วนะขอบขอบนี่นะ
ฮะ
นี่ต้นขอบขอบนี่ก็งามด้วยเถอะล่ะ โอ้
ปลูกได้หัน
ต้นนี้ก็หาหน่วยเพิ่นบ่
นี่ล่ะนี่ว่าผมมาจับหลายสิ
มันส้มหรือเปล่านี่ใบมันก็เป็นจังซี่
ห้าม
ใบมันเหี่ยวบ่นี่
ต้น ไหน
หาหน่วยได้ตีนี่นี่ใบมันเป็นแมงบ่นี่เป็นหยังนี่
ใบมัน
เป็นว่าเป็นหยังแบบนี้
มันเป็นใบอีหยังล่ะ
ฮะเอา
ใบแหมใบอีหยังล่ะเพิ่นมา
แต่ว่ามันกับใบเออใบแหมมันขาด
เพิ่นสิ เพิ่นมาเฮ็ด
มันมันดกเกินไปหรือเปล่า
มันหกเกินไปน้ำตุนเนาะ
มันส้มไม่ได้หนึ่งสองสาม สี่ห้าหกไฟว่าหาหน่วยมันหกหน่วยเหมือนได้หนิยายต่อย
เอ้ยหกหน่วยใส่ยันจะหก
หกหน่วย นี่เด้ หนึ่งสองสาม สี่ห้าหกหกหน่วยเหมือนเด้ เออ
โอ้แม่นอีหลีเนาะหกหน่วย
แมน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 เป็นสองต้นบ่ปีนี้นะ ปีแรกว่าฟังนั่นเป็นอีกบ่
ภาคทางไหนก็มีอยู่มันของบ่ด้วยหลายดอกหน่วยงอๆแง่ๆยันมันบ่ติด้
โอ นี่เด้นี่เด้หกหน่วยหกหน่วยยายต่อยหกหน่วยอ่ะฝาก
ว้า
ดูแลยังไงต่อมันเป็นหมากนี่
โอ้ยจะถูแดงไรดอกปล่อยให้มันเป็นหมากอยู่นี่พวกมัน
ปล่อยมันไปซื้อนี่บ่ได้เร่งบ่ได้หยังแม่นบ่นี่
บ่
สามปีพอดีบ่
สามปีพอดี
กิ่งมันก็บ่ใหญ่เด้แหละมันมันก็สิบ่หักบ่ยายต่อยมันกิ่งน้อยแท้
จักแล้ว
ฮะ มันสิอยู่ได้บ่นี่ สิบ่หักตุ่มลงบ่นี่
เพิ่นถมผู้เพิ่นนี่เพิ่นถมบ้านบ่หักดอกเพิ่น
โยงไว้แม่นบ่เอาเสือกอันนี้เอาเอาเอาอันนี้โยงไว้โลดเนาะ
เพิ่นโยงไว้เพิ่นว่า
จุ่มตั้งสามหน่วยงานน้อยๆเนี่ยมันสิโยดลงบ่เนาะเนี่ยรุ่นๆเนาะเพิ่นว่าจัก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 เดือนบ้านเฮาสิได้กินบ้านเฮานะ
เพิ่นว่าเดือนมิถุนาเพิ่นรู้
บ้านเฮาเดือนมิถุนาบ่
เพิ่นว่ามันเป็นลา
โอ้เดือนมิถุนาให้ได้โลละ
มันเป็นเย็นว่าซั่นเพิ่นว่า
เออมิถุนาที่บ้านเฮาเนาะมันเป็นหลากว่าหมู่เนาะ
อันนั้นใหญ่ไว้เติบอยู่ได้หมอเก่ง
ใหญ่ไว้เก้าเก้าเขาว่าจักมื้อเก้าสิบวันก็ได้ได้ยายต่อยนี่มันจับหมากแล้วบ่ล่วงดอกนี่
อัน บ้าน
มันล่วงบ่มีหน่วยล่วงบ่
มาเบิ่งหาก่อนนี่บ่ทันได้หน่วยใหญ่ปานบานนี่มันหน่วยใหญ่โอ้มันหน่วยไปบ่
เออเออช่วงช่วงมันเป็นหมากเขาใส่ปุ๋ยสูตรใด
ก็ใส่ปุ๋ยสูตรเก่ามันหั่นเดียว
สูตรคือเก่านี่นะ
อือ
งดน้ำยังไงบาน
ก็หด
งด
ตาม
งดคือเก่านี่
ค่อยหดนั่นแหละ
โอ้ยอ่ะขอบต่อยยายต่อยต้นนี่กระตีกันนี่นี่หาหน่วยนี่เนี่ยบังดูนี่นะครับเนื้อหนึ่ง สองสามสี่ห้ากับออกดอกไม้ยายต่อยนี่ออกดอกไม้น้ำนี่นี่
มันโดนสวัสดิ์ทิม
เออมัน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 ถือฝนกับร่วงเด้มันหน่วยน้อยๆซ้ำนี่เนี่ยมันเท่าไข่ไก่นี่สามารถร่วงได้เขาว่าได้นี่ กับมันต้นหน่วยใหญ่แหละมันจะสิบ่ร่วงอันนี้มันจะสิร่วงได้อยู่มันมันหน่วยน้อย
สิร่วงหรือยังไงแล้วมันบ่
เออใครอยากได้ก็มาจับจองกันเนาะยายต่อยเนาะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเป็นหมากไก่แก่ก่อนสิมาทายถ้ำอีกเด้อ นี่ดิ ได้อยู่ได้อยู่ เอ๊ะมันมันออกใหม่บ่รุ่นนี่
มันดอกไม้เด้นี่
รุ่นแรกนะมันร่วงเบิดแม่นบ่
มันร่วงวัดรุ่นนั่น
เอออันนี้รุ่นรุ่นสองเนาะรุ่นสองรุ่นสามเนาะอันนี้รุ่นสามนี่
เพิ่นโลมันติดอยู่ตัวเนาะเดี๋ยวปก
เออมันออกอยู่เด็ดตอกป๊อกป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กนี่ดิ
สี่
เออหาหน่วยยังว่าหาหน่วยตัวนี้พอดีแล้วพอดีแล้วออกปีแรกยังมันเป็นไร
โอ้
รุ่นสองอย่าลืมมันมาโยงไว้เด้อนี่เด้อ บางก่อนมันสิหลวงบ่มันยังหน่วยหน่อยอยู่เนาะมันถือฝนน้ำเด้
มันยังหน่อยอยู่มันท่านเด็ก
เออมันถือฝนกระยามันหลวงโอ้ผุนนะ ข้างผุนนะโอ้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 มาเยี่ยมชมได้เลยสวนยายต่อยครับ ขอบคุณมากเป็นบุญตาครับได้เห็นทุเรียนบ้านหยังก็เฮาบ้านประคาตำบลโชคชัยอำเภอนิคมคำสร้อยจังหวัดมุกดาหารมาชมได้เลยมาจับจองได้เลยเนาะยายต่อยเนาะ ปีแรกปีแรกปีหน้าสิเป็นหลายอยู่
พ่อจะจับจองเถิดเบิ่งซื่อ
ปีนี้บ่คู่กันดอกโอเคขอบคุณครับอ่ะ